สวัสดีเพื่อนสมาชิก DroidSans กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว OPPO Finder นะครับ เป็นตอนที่ สาม แล้วนะครับ เพราะว่าในตอนแรกนี้เราได้พูดถึงการใช้งานทั่วไปนะครับผม Home Screen Widget การดูหนังฟังเพลงนะครับ ส่วนในตอนที่ สอง นั้นก็เป็นเรื่องของการถ่ายภาพ โดยเราพาทุกท่านไปถ่ายภาพนะครับในสถานที่จริง พาไปดูว่าถ่ายรูปจริงออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ การใช้งานโหมดแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ ก็จะเป็นกล้อง Oppo Lomo นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูตอนหนึ่งตอนที่สองนี่สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ส่วนตอนที่สามนี้นะครับ เราจะเน้นไปในเรื่องของ การเล่นเกมเน้นประสิทธิภาพตัวเครื่องเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบ Multi Touch การทำ Benchmark ทดสอบกับตัวเครื่องว่า ความเร็วเป็นยังไง การประมวลผล แล้วก็การประมวล ภาพสามมิตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะเริ่มกันเลย นี่ก็เป็นการทดสอบนะครับ เชื่อมต่อ OPPO Finder ผ่าน เอ็ม เอช แอล Adapter นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อกับจอ ทีวีครับ ซึ่งตรงนี้ครับเราสามารถจะใช้งานดูหนังฟังเพลงเล่นเกมก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองเปิดเกมเล่นเลยนะครับ ผ่านตัว เอ็ม เอช แอล Adapter เลยละกัน เดี๋ยวจะเริ่มจากเกม Samurai Vengeance นะครับผม ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเป็น Dead Trigger ครับ
Is that all you got?
ผ่านกันไปสองเกมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมรถแข่งอย่าง Dead Rally ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองเป็นอ่านะครับเห็นว่ามีเกม Nova ทรี นะครับ Nova ทรี เป็นเกมของ Gameloft นะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ถ้าผมรู้มาครับ ตอนนี้ทาง Oppo นี่พยายามจะดีลกับ Gameloft อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ Gameloft เนี่ย Nova ทรี เอ่ย Asphalt เอ่ยก็ตามไม่รู้จะเป็น Spider-Man หรืออะไรเงี้ยพอเข้ามาใน Nova ทรี ปุ๊บ ตัว Gameloft มันจะมีการไปเช็ค กับระบบของ Gameloft นะครับว่า เครื่องตัวนี้เนี่ยมันยอมรับหรือยังนะครับผมซึ่งตอนนี้นี่เห็นว่าทาง Oppo ได้ส่งตัวเครื่องของไฟล์สามแล้วก็ Finder ครับไป test กับทาง Gameloft อยู่ คาดว่า น่าจะไม่เกินประมาณเดือน แปด เดือน เก้าเนี่ยงั้นเดี๋ยวไปลองเกมอย่าง Dead Space แล้วกันครับ จากค่าย อี เอ นะครับ
Now entering government sector underbelly.
Vandal, are you there? Vandal, come in.
Tyler, you son of a bitch, you left me for dead.
No, no, I swear. I didn't know what they were doing. I only just found out myself. I've been trying to reach you. They've locked the whole place down.
Not quite. The quarantine seal on crossover two A is broken. We can get out and fix it behind us.
You can, maybe. I'm nowhere near your location. I'm sorry, but I can still help you. Make for the tube, and I'll be with you every step of the way, I promise. Maybe we can both get out of this.
Those bastards really screwed us, didn't they? All right, I'm heading that way now. At least maybe we can stop this thing from spreading. Tyler, I'm seeing shit that's not real.
Visions.
System activated.
นั่นคือทั้งหมดของการทดสอบการเล่นเกมบน OPPO Finder นะครับ การเล่นกับบนจอทีวีเรื่องอันนี้อาจจะมันกว่าแน่นอน เพราะว่าจอใหญ่นะครับ จะเห็นนะครับว่าการเล่นเกมสามมิติครับไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ไม่มีการกระตุกเลยนะครับ ถือว่าลื่นไหลใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วมาต่อกันที่การทำ benchmark ตัวเครื่องเลยแล้วกันนะครับ ด้วย Multitouch Tester นะครับ สองจุดครับ สี่จุดครับ อ่าสูงสุด สิบ จุดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูสักสองจุดเป็นอย่างไรนะครับ สี่จุดครับ โอเคนะครับ ไม่มีอาการสลับจุดเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ ถือว่าแม่นยำทีเดียวนะครับ หกจุด หกจุดก็ถือว่ายังโอเคเลยครับ สังเกตครับว่าเลขที่นิ้วมือที่ผมแตะอยู่นี่มันไม่ขยับเลยครับ มันอยู่กับนิ้วไหนนิ้วนั้นเลยครับทำการทดสอบเพื่อทับตัวเครื่องกัน
Quadrant Benchmark
คะแนนของ Quadrant บน OPPO Finder นะครับ ออกมาที่ สามพันหกร้อยสามสิบแปด คะแนนนะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู Dual Core นะครับผม หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ของทาง Qualcomm Snapdragon เอช สาม นะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ คะแนน สามพันหกร้อยสามสิบแปด คะแนน อีกโปรแกรมหนึ่งที่จะใช้ทดสอบก็คือ AnTuTu นะครับผม AnTuTu Benchmark ออกมาแล้วครับ นี่คือผลคะแนนของ OPPO Finder นะครับ ผ่าน AnTuTu หกพันห้าร้อยหก คะแนนพอดีเป๊ะ และนั่นนะครับคือทั้งหมดของการรีวิว OPPO Finder ในตอนที่สามครับผมซึ่งในเรื่องของการเล่นเกม ประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะครับผมซึ่งในตอนนี้ทุกท่านคงจะเห็นกันไปแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างลื่นไหลแค่ไหนนะครับผม สำหรับราคา OPPO Finder นะครับก็เปิดกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ สามารถหาซื้อได้ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมครับเท่าที่ทราบมาจะเริ่มวางจำหน่ายกันตอนนั้น ซึ่งตัวเครื่องนะครับรองรับ สามจี ทุกเครือข่ายนะครับแล้วก็ใช้เป็นไมโครซิมนะครับอย่าลืม เวลาจะไปซื้อก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเอาไมโครซิมมาแล้วนะครับนี่ครับช่องใส่ไมโครซิมอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ดูรีวิวในตอนแรกนะครับ เรื่องของลักษณะของตัวเครื่องและการใช้งานเบื้องต้นนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างส่วนของ YouTube วิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่สองนี่เราจะพูดถึงเรื่องของกล้องถ่ายภาพครับ การถ่ายภาพ ภาพคน ภาพวิว ทิวทัศน์ การเปิดเอฟเฟกต์ต่างๆครับผมก็ย้อนกลับดูได้เช่นกันครับ สำหรับวันนี้ทีมงาน DroidSans ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ